ครับขออนุญาตพ่อนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์พ่อเด้อครับผม ครับนี่ไม่นะพ่อ
เราถือจั่งซี้บ่
อันนี้อันนี้อันนี้เสียบอืม
อ๋อ ครับ
ครับผม แล้วก็เป็นยังไง ไม่ส่งเสียบยากจังหน่อย
อืมเอ้า
ครับผม กะอ่ามื้อนี้นะครับอ่าช่องเอกเกษตรสดชื่นนะครับกับ มื้อนี้มาเห็นอันขี่รถมาเห็นพ่อปลูกผักอยู่นะครับก็อยากมาสัมภาษณ์พ่อนะครับ อันพ่อปลูกพ่อพ่อซื้อหยังครับผม
ชื่ออนุรุตครับ
อนุรุตมาครับ
อนุรุต
อ๋ออยู่ในสวนพ่อปลูกหยังนะครับ
ปลูกผัก ผักตามฤดูกาลนี่แหละครับ
โอ้พาผมเบิ่งได้บ่ครับพ่อ
เอาเชิญครับ
ครับพาผมย่างเบิ่งได้ครับพ่อปลูกหยังแหน่แนะนำหน่อยครับ โอ้พ่อปลูกหลายเนาะครับ พ่อปลูกผักหยังแหน่ครับผม
อันนี้ก็กระจ้อน
โอ้ผักกาดจ้อนบ่ครับโอ้ผักกาดจ้อนผักกาดจ้อนนี่ปลูกยากบ่พ่อหน้านี่
ปลูกบ่ยากครับ ตามฤดูครับตาม
อืมปลูกบ่ยากตามฤดูแม่นบ่ครับ โอ้มีผักกาดจ้อนมีหยังอีกนะครับพ่อ
คะน้า
โอ้คะน้า
อันนี้ละกระจ้อนนี่สองอย่างนี่ละกระจ้อน้
โอ พื้นที่จักไร่พ่อ
พื้นที่ประมาณงานกว่า ตรงนี้งานก้ว่า
โอ พื้นที่งานกลัว อันนั้นเอียนอันนั้นเอียงครับพ่ออันที่แปลงหลายๆนะครับ เขาปลูกเอียงครับเขาเพาะเอียงอยู่หน้าบ้าน
อันใด
อันอยู่หน้าบ้านนะครับ
ตะแกรงนั่นบ่
ครับ
ตะแกรงกบ
โอ้แต่แกงกบเลี้ยงกบพ่อบ่พ่อ
แกงกบนำ
โอ้ครับผม
พอได้
ผมก็คือเขาปลูกเขาปลูกพื้นที่จากงานเพราะอะไรบ่
ประมาณตรงนี้ก็ ประมาณสองงานหน่อยๆ อือ
อืมสองงานอืมปลูกยากบ่พ่อ
นี่สองงาน บ่ยากล่ะครับ หน้านี้บ่ยาก
อืมปลูกง่ายแม่นบ่ครับ
ครับ ปลูกง่ายอยู่
อืมพ่อใส่เคมีบ่
เคมีบ่ค่อยใช้ครับ อือ ใช้น้อย ใช้อยู่แต่ใช้น้อย
อืม อืมใส่อยู่แต่ใส่หน่อยแต่ว่า
ใช้น้อย
ส่วนมากใส่อินทรีย์แม่นบ่ครับ
มักใช้อินทรีย์กับฮอร์โมน
โอ้
นี่เป็นฮอร์โมนหลาย
ใส่ขี้งัวแม่นบ่ครับ
ขี้งัวพวกนี้ล่ะ ขี้งัว ปุ๋ยผีเสื้อพวกนี้ล่ะ
โอ้แต่ว่าเราใส่ฮอร์โมนบ่
ฮอร์โมนใช้ครับ ฮอร์โมนใช้
อ๋อ ครับการตลาดเป็นจั่งใดพ่อการตลาดเราดีบ่
การตลาดก็พอไปได้ อือ
อืม
อือ บ่ดีบ่แย่
ครับโอ้อันนั้นพ่อปลูกหยังครับผมครับหลายๆ
ตรงไหน
อันตกบุญแล้วครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ซุมมันงามแล้ว
ครับ
กระจ้อน
อ๋อพวกนั้นซึ่งมันเป็นผักกาดจ้อนบ่ครับ
กระจ้อน
โอ้อันนี้เขาบ่ได้เขาขายนี่เขาเจ้ามารับหรือว่าเขาไปส่งครับ
อ๋อ เรา เรามีพื้นที่ขายอยู่ตลาดอยู่ อยู่แล้ว
อืม
เออเรามีพื้นที่ขายตลาดอยู่แล้ว ก็พอได้ขาย
ครับ อายุมันจักมื้อครับพ่อ
อายุ บ่เคยนับเดะ ประมาณสองสามเดือนอยู่ จากจากนี้ไปฮอด
อ๋อสองสามเดือน ประมาณหกสิบห้ามื้อบ่
มก มกราได้อะ
อ๋อจากนี้ไปฮอดครับ
อ่าจากเนี้ย เออ ถ้ามันใหญ่จากเนี้ยไปฮอดมกราได้ถ้าเรา
อ๋อเข้าปีใหม่พอดี
ถ้าเราดูแลดี
โอ้ดูแลดี
ถ้าเราดูแลดี อือ
ครับ
ปีใหม่ได้มกรา
อันนี้เขาใช้พื้นที่รอบเรือนบ่ครับปลูก
แม่นครับ
อืมใช้รใช้พื้นที่รอบเรือนเลย เลี้ยงกบพร้อม
กบเออ
โอ
พอไว้จักหน่อย
้
พอไว้ฟังเสียงร้อง
ครับ <laughs> บ่ได้เอาให้กินเด้อพ่อ
<laughs> กิน
<laughs> โอ้แต่ว่าผักเขานี่เขาปลูกเขาปลูกตรงนี้เขาปลูกโดนไป
ปลูก ปลูกป่า หมายถึงที่เฮ็ด ที่เฮ็ดหรือว่าตอนที่เพิ่งปลูกเอ่อ
แม่นครับที่เฮ็ดหม้องนี้ล่ะ
ที่เพิ่งปลูกก็ประมาณเดือนกว่ากว่าจะหมุนเวียนอยู่จั่งซี้ตลอด
อ๋อเดี๋ยวกว่าที่หมุนเวียนตลอดบ่ครับ
อ่า ถ้า ถ้ามีโละไปก็จะมีหมุนเวียน
อืม พวกปานนี้หมุนเวียนเราเอาหยังมาปลูกแทนบัดนี้ครับ
ตามฤดูเลย อ่า ปลูกผัก เราปลูกผักตามฤดูมันจั่งดูแลง่าย
โอ้ตามฤดูสมมุติว่าหน้าหน้าหน้าหนาวนี่เราปลูกพวกพวกพวกผักกินใบ
อ่า กินใบ
ครับ
อือ
ที่นี่หน้าแล้งนี่เราปลูกหยังครับหน้าแล้ง
ปลูกกะเพรา โหระพาซั้นล่ะครับ
อ๋อ
กะเพราโหระพา
ครับหน้าฝนแล้วบัดนี้พ่อหน้าฝน
เอ่อ อันนี้มันกะเพราโหระพานี่มันสิต่อฮอดหน้าฝนเลย
โอ
เออมันต่อฮอดมันก็มาสลับกับตัวนี้พอดี
้ต่อยอดฮอดพู้นเลย อ๋อเราได้ตั้งเสาอยู่เรื่อยๆแม่นบ่
อ่า สลับสองตัวนี่ล่ะกะเพรา
อืม
โหระพา แล้วก็
ครับ
กะจ้อน เออ มันสลับกัน
อืมครับก็คือว่ารายได้นี่ในในพื้นที่สองงานเนี่ยเราก็สร้างรายได้หลายบาทอยู่ทีนี้เวลาเราขายนี่เราขายได้เดือนได้เดือนต่อวันบ่หรือต่อวันหรือต่อเดือน
อ่า อ่า
รายได้ที่เราได้
รายได้ ตอบจั่งใดดีล่ะ รายได้มัน มันพอได้กินได้ใช้ได้หมุนเวียนของของมันเองเออ
อ๋อพอได้กินได้ใช้ครับ
มันหมุนเวียนของมันเอง
ครับอืมบัดนี้เริ่มแรกเริ่มแรกเราเราปลูกนี่เพื่อหยังเพื่อกินหรือว่าเพื่อเพื่อจำหน่ายเริ่มแรกเลย
อันนี้ เดิมทีก็ปลูกเพื่อกิน เออพอเรารู้สึกว่า
อ๋อ
เออ เราก็พอเฮ็ดเป็นแหน่
ครับ
มันงาม เราก็เริ่มจำหน่าย
อืม อ๋อก็คือเริ่มแรกนี่ก็คือว่าเริ่มแรกนี่เขาเขาปลูกเพื่อเพื่อเพื่อกินก่อน
ไปกินธรรมดา ไปกินธรรมดา
อ๋อ
อือ
พอมันพอบัดนี้เราปลูกหลายขึ้นแม่นบ่ปลูกหลายขึ้นเราก็เลยว่าเออเราเริ่มปลูกเป็นแล้ว
เราเริ่มดูแลได้ เออ
อืมเราก็เลยขายเลย
เราก็เลย เออ เฮ็ดลงตลาด
อืมปลูกปลูกปลูกกินปลูกกินเป็นหลักก่อน
ใช้ตัวเองไปก่อน อา ปลูกกินเป็นหลักก่อน
อืมพอกินแล้วก็เหลือเหลือจากกินก็เลยจำหน่ายแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้พื้นที่สองพื้นที่สองงานโอ้ถือว่าเราปลูกผักนี่เราเราขายเป็นโลหรือขายเป็นกำ
ขายเป็นกำครับ อือ แล้วแต่กำละสิบบาท
กำละเท่าใดครับ
ห้าบาทก็แล้วแต่
อืมโอ้หนึ่งแปลงหนึ่งแปลงน่าสิได้หลายหลายกำอยู่เนาะ
แกงก็ได้ ได้หลายอยู่
อืมกำละจักบาทพ่อขายกำละจักบาทครับ
ปกติก็สิบบาท อ่า แต่ถ้ามันเป็นหลายหลายคักคักแท้แท้แบบ
อืม
มันมาเต็มที่โทมกันน่ะเราก็จะขายห้าบาท
อืม อืม
เออ เพราะว่าถ้าถ้ามันช่วงมันยังพอขายได้อยู่ก็เป็นสิบบาทส่วนมาก
ครับ ครับปีว่าพ่อได้ปลูกบ่
ปีว่างหั้นก็ปลูกคือกัน
น่าเป็นจั่งใดครับรายได้เป็นจั่งใดโอเคบ่ปีว่าหั้น
ก็ได้ใช้ เอ่อ ใช้จ่ายในครัวเรือนเรานี่ล่ะ
โอ้ก็แปลว่าแปลว่าเขาปลูกนี่เขาพอหนึ่งละพอพอพออยู่ได้
พออยู่ได้ เออ พออยู่ได้
พออยู่ได้รายได้ก็คงโอเคอยู่
ครับ
อืมก็แปลว่าแนวโน้มของปีเมื่อกี้นี่กับแนวโน้มของปีนี้น่าจะคือกันแม่นบ่ครับ
ครับ ตัวเดียวกันล่ะ
ตัวเดียวกันเลยเพียงแค่ว่าปีนี้อาจจะปีปีว่านี้อาจจะสูงหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะครับแม่นบ่
เออครับ
เออ
ประมาณนั้นล่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะก็บ่แน่ก็อาจจะดีคือกันแม่นบ่ครับเพราะว่าเข้าปีใหม่มันมันได้เก็บใส่ปีใหม่พอดีติพ่อคิดว่ามกราปีใหม่พอดีบ่
นี่ น้ำอีกอาทิตย์หนึ่งได้เก็บเดะนี่
โอ้แปลว่าใหญ่เร็ว
ใหญ่เร็ว พืชตามฤดูมันใหญ่เร็ว
อืม อืมแต่ว่าเขาใส่เขาใส่เคมีอยู่แต่ว่าบ่ใส่หลายเนาะ
ครับ เน้นใช้น้อย
ใส่ใส่ใส่ตั้งแต่เริ่มแรกปลูกแม่นบ่ครับ
อา ครับใช้เริ่มแรกปลูกดูแลเบี้ย
ครับ อืมที่นี่เรื่องโรคแมลงมีบ่ครับในแปลงเรา
มันมีอยู่ เออ พอมี
อืม
เอ่อ คือใช้ตอนน้อย เออ ถ้า
อ๋อ
ถ้ามันขึ้นได้แล้วมันจะง่าย
อืม
อา
บัดนี้ถ้ามีเรื่องโรคและแมลงนี่ เรามีการจัดการจั่งใดพ่อ ใช้
แมลง
อิหยังในการกำจัด
แมลงก็คือยาฉีดแมลงตาม ตามนั้นเลย แต่ว่าถ้าเราฉีดปุ๊บนี่ อย่างน้อย สามถึงสี่ วันเราจะงดอา
อืม
อย่างน้อย สามสี่
อืม
วันเราจะงด
ใช้สารชีวภาพเป็นหลัก
อา แต่ชีวภาพเป็นหลัก เน้นชีวภาพ เน้นฮอร์โมน
ในการไล่แมลงแล้วก็ฮอร์โมนในการเจริญเติบโตของพืชบ่ครับอืม
อา เน้น เน้นฮอร์โมนเป็นหลัก
อันนี้พ่อเฮ็ดจักคนครับ
เฮ็ดนี่แหละกับลูกกับนี่ล่ะ อือครอบครัวนี่ล่ะ
โอ้ก็เป็นเป็น เป็นไอ้ เป็นธุรกิจครอบครัวเนาะ
ครับ มันเป็นครอบครัว
อืมก็คือมื้อนี้เราก็ อ่า ช่วงที่ว่างๆเราก็ พ่อมีงานหลักบ่
งานหลัก งานหลักมันบ่เชิงอะ เราก็เป็นชาวไร่ชาวนา
อ๋อ ก็คือว่าพ่อเฮ็ดนาเป็นหลัก
เฮ็ดทั่วไป เออ
เฮ็ดทั่วไป แต่ว่าอันนี้เป็น
เออแต่ว่า
เป็น เป็นงานเสริมยามมื้อแลง ยามมื้อยามมื้อเช้าบ่
ครับอันนี้ คือเรามาสายเกษตรอยู่แล้ว
อืมครับ
เออ เราก็เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วเรามาสายเกษตร
ครับ ก็คือว่าเราเฮ็ด เราปลูกผักนี่ก็เป็นรายได้เสริม
ครับ
อืม เป็นรายได้เสริม แต่ว่าก็เป็นธุรกิจ ก็เป็นใน ไอ้ เขาเรียกว่า อ่า งานครอบครัวเนาะ
ครับ งานอดิเรก
เออ งานอดิเรก โอ้โห แปลงผักนี่คืองานอดิเรก
งานอดิ งานอดิเรกทั่วไป
โอ้ แบบว่างานหลักเรานี่ งานหลักๆเราก็คือปลูกข้าวแม่นบ่ครับเฮ็ดข้าว
ปลูกข้าวเออ เราก็ เราก็ปลูกข้าว ปลูกเอ่อ
อืม
นี่ล่ะ ปลูกข้าวปลูกอ้อย
ครับ
ปลูกมัน
อืม
จั่งซี้นำ
แต่ แต่พูดถึงแล้วก็คือว่าเขาบ่ต้องซื้อแม่นบ่ครับ เฮ็ดพวกนี้แล้วเราบ่ต้องซื้อเลย
มันบ่ได้ซื้อก็บ่ได้ขายเนาะ <chuckles>
เออ ก็เราเฮ็ดกินอย่างเดียว เราเฮ็ดกินหยังเราก็ปลูกแม่นบ่ครับ ในพื้นที่สองงาน
เรา เราเน้นปลูกพืชตามฤดูเป็นหลัก
อืม
เออก็เน้นปลูกพืชตามฤดูเป็นหลัก
อ๋อ
เราเราก็กิน
ครับ
เราก็กินสิ่งที่เราปลูกอยู่แล้ว
ครับ
เออ เราปลูกหยัง ฤดูหยัง เราก็กินอันนั้นล่ะ
อืม ก็คือ
เพราะว่าเจ้าของก็กินคือกันหั้นนะเจ้าของก็กินอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เออ เราขายเราก็ขายอยู่นี่ล่ะ
อืม ครับ
อันนั้นเราก็ไปรับมาเพิ่มเติม
อืม มีความสุขบ่พ่อปลูกจั่งซี้มีความสุขบ่ครับ
อืม ถ้ามันงามก็ มีความสุขอยู่
นี่ <chuckles> เออ
มีความสุขอยู่
ถ้าเรา เราดูแลเองเนาะ เราดูแลเอง เราเห็นผักงาม ผัก อ่า เขียวก็สดชื่นบ่ครับ ก็มีความสุขได้เฮ็ดแต่เช้าเย็น
มีความสุขเป็น เอ่อ ถือว่าเรา เรา คันเราประสบความสำเร็จเราก็ถือว่าเรามีความสุขเนาะ เออก็ตามนั้นล่ะ
อืม แบบนี้เรา แบบนี้เราเอิ้น เรา แบบนี้เราถือว่าประสบความสำเร็จไปครับพ่อ
ค่อนข้างอยู่ ค่อนข้างอยู่ครับ อือ
ประมาณประมาณ
ประมาณค่อนข้างอยู่
ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอยู่แม่นบ่อืม
ค่อนข้างใช้ได้อยู่ ค่อนข้างใช้ได้อยู่
อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่กับพื้นที่สองไร่
ครับ
เอิ้นสองงาน
ต่องานครับ
อืม ก็โอเคอยู่แม่นบ่ครับว่า เออ ก็บ่ทันได้ประสบความสำเร็จ ถือว่าทันได้ประสบความสำเร็จดอก แต่ว่าถือว่าใน อยู่ในระดับปานกลาง
อืม
อ๋อ เพราะว่าเราทำแล้วเรา เรา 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 เราพึ่งตัวเองได้แม่นบ่ครับ
ครับ
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดกินพร้อม อ
เออ กินืไปเออ
ม
มัน มันอยู่ในนี้ทั้งหมดนะ เออ คือมันอยู่ในนี้ทั้งหมด
อืม ครับ มีทุกอย่างเลย อยากกินกบก็มีกบ
เออ มันอยู่ในนี้ทั้งหมด
<chuckles> ครับ พ่อเลี้ยงไก่พร้อมบ่
<chuckles> ไก่บ่มีพื้นที่
อ๋อ ไก่บ่มีพื้นที่ แต่ว่าปลูกผัก เรา เราปลูกผักเป็นหลักแม่นบ่ครับ
ครับเป็นหลัก
อื มต้นทุนสูงบ่ครับพ่อเราลงทุนพื้นที่ในพื้นที่นี่
ทุน
สูงบ่
ต้นทุนการซื้อผักนี่บ่สูงแต่ต้นทุน
ครับ อัน
น้ำประปาขึ้นต่อจากเรานี่มันเป็นหน้า หน้าหมดฝนเนาะ เป็นหน้าแล้งเนาะ
ครับครับ
มันเข้าหน้าแล้ง มันก็หมดน้ำหลายแหน่อยู่
ครับ
อ่า น้ำมันหมด มันอยากหมดหลายอยู่
อืมก็คือว่าเราเราลงทุนเข้าไปเนี่ยเราลงทุนสูงอยู่บ่ถือว่าสูงบ่แต่ว่ากำไรต้นทุนกับกำไรมันมันสัมพันธ์กันบ่ครับ
ก็ มันบ่ขาดทุนดอก แต่มันหั้นบ่ ก็บ่ถึงกับว่าได้หลาย
อื
เออมันบ่ถึงกับว่าได้หลาย
ม
มันก็บ่ขาดทุน
แต่ว่าบ่ขาดทุน
เออ บ่บ่ขาดทุนดอกแต่แต่ก็บ่ได้หลาย
ถือแต่ว่าก็บ่ได้หลาย อืมกำไรก็คือกำไรเรานี่สิสิสิได้หลายอยู่
เออ
แต่ว่าบ่บ่ถือว่าขาดทุน
ครับ บ่ถือว่า
ในการลงในในการลงมือเฮ็ดอืมเพราะว่าเครื่องมือก็เป็นเครื่องมือเราบ่ได้ยืมแม่นบ่
เออ อา อันนี้คือเราบ่ได้จ้าง อันนี้คือเราทำเอง
อืมอื
เออ อันนี้คือเราเน้นทำเอง
ม ครับพอมีการวางแผนเรื่องการปลูกบ่การแผง
ก็มีนิดหน่อยครับ
เป็น
เออ มีนิดหน่อย อือ
อืมก็มีนิดหน่อยนะครับเพื่อให้
มีนิดหน่อย
เพื่อให้พืชเราตอบโจทย์ต่อ
อ่า ตามฤดูของเรานั่นล่ะเออเพื่อให้มันทันฤดู
ตามฤดูอืม
เราก็ต้องตามให้มัน
ครับ กี่อย่างพ่ออยู่ในในแปลงเรามีจักอย่างครับปลูกอยู่นี่
อ่า ตอนนี้ก็สิมี มันก็มีพืชพื้นบ้านเรานั่นล่ะ อือ พืชพื้นบ้านเรา
อ๋อพืชพื้นบ้านเรา
ทั่วไปที่เราใช้นั่นล่ะ
ทั่วไปแต่ได้ขายตลอดบ่ครับ
ขายตลอด
อืมถ้าผลผลิตออกแล้วนี่เราได้ขายทุกมื้อบ่ครับ
ขายทุกมื้อล่ะครับ <chuckles>
ขายทุกมื้อเลยบัดนี้แม่นบ่ครับเก็บขายเก็บขายเลยแม่นบ่ครับ
ขายทุกวัน
อืมนี่นะครับผู้ใดผู้ใดสนใจก็มาซื้อกับพ่อได้เนาะ
ครับผม
พ่อชื่อหยังก่อนอันครับ
อนุรุตครับ
อืม
อืม
ผู้ใดสนใจก็ไปเบิ่งตลาดสดได้
อา
พ่อจะไปตลาดสดได้ครับผมน้ำพองบ่
ตลาดสดน้ำพองนี่แหละครับ
อ
ตลาดสดน้ำพือง
ม ตลาดสดน้ำพองผู้ใดสนใจก็ไปอุดหนุนเพิ่นได้
ครับผม
นะครับตลาดสดน้ำพองไปทุกมื้อแม่นบ่ครับไปทุกวันวันใดครับ
ไปทุกวัน <chuckles>
อ๋อไปทุกมื้อตลาดเช้าแม่นบ่ครับ
อ่า อ๋อ ต ตลาดเย็นครับ ตลาดเย็น
อ๋อตลาดเย็น
ตลาดเย็น
ตลาดสดเฮานี่แม่นบ่ครับ
ครับ ตลาดสดน้ำพองเรานี่แหละ
อ๋อไปทุกเช้าเอ๊ยไปทุกเย็น
ไปทุกเย็น
ไปทุกเย็นเก็บขายทุกเย็นรับรองว่าผัก
ผักปลอดภัยนะครับเออปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ผักนี่ปลอดภัยแน่นอนแม่นบ่ครับอืมรับประกันจากพ่อเลยนะครับนี่ก็เป็นเกษตรนะครับเกษตรกรตัวอย่างนะครับอ่าบ้านกุดน้ำใสเนาะพ่อก็เป็นคนกุดน้ำใสเลยบ่
กุดน้ำใสนี่แหละครับ
โอ้ครับผมก็นี่แหละครับแปลงเพิ่นก็อยู่ติดถนนครับทางไปเทศบาลนี่แหละครับผู้ใดสนใจหรือผู้ใดอยากมาเบิ่งแปลงผักเพิ่นนะครับก็มาเบิ่งได้นะครับอ่าสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็บ่รบกวนพ่อหลายแล้วครับผมครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับผมครับผม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ